ลองก่อนอ่ะอันนี้อัดวิดีโอ
ก็เจริญพร ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของอาตมาพระสุชาติสุเมโธซึ่ง ก็ อยู่ในคลิปตามรอยเสียงเสน่ห์วัดหมกแถว วันนี้ก็ ถือเป็นวันดีอีกวันหนึ่งซึ่ง ด้านขวาของอาตมานี้ก็ถ้า นับตามศักดิ์เนาะก็จะเป็นศิษย์พี่เนาะจะเป็นศิษย์พี่เนาะ
ครับ <chuckles> ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เดียวกันเนาะวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนวัดหมกแถว ก็ กะ จะมากราบนมัสการหลวงพ่อเนาะแต่พอดีหลวงพ่อติดธุระ
ครับ ใช
วันนี้ก็ถือว่ากลับมาเยี่ยมเยียนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งเนาะ
่ ใช่เลยมากินข้าววัดด้วย <chuckles> เออ
ก็อันนี้ก็ขอแนะนำเป็นทางการนี้ก็คือลูกชายของทศพล
ครับ
ครับลูกชายทศพลหิมพานต์ซึ่งครั้งหนึ่งก็เคย จำพรรษาอยู่นี่นะบำบวชเรียนอยู่นี่บวชศึกษาพระธรรมณตรงนี้ก็
ใช่
ถ้าตามไล่ตามศักดิ์แล้วก็ หลวงพี่ก็เป็นศิษย์น้องของอาร์ตอีกทีนึงเจ้าอาร์ตอีกทีวันนี้ก็อยากให้ อาร์ตได้ทักทายนะ ทักทายแฟนคลับหรือว่า FC ของ ตามรอยเสียงเสน่ห์ตอนนี้ก็เริ่มดีวันดีคืนขึ้นเนาะ
โอ้
ก็เปิดช่องมาได้ประมาณปีกว่าแล้วล่ะเริ่มจากคนสองคนตอนนี้ก็มีแฟนคลับ
ครับ
เกือบ500แล้วก็ยอดคนดูก็จะเกือบ50,000แล้วเข้ามาดูก็ต้องขอบคุณญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคลิปของอาตมาตามรอยเสียงเสน่ห์วันนี้ก็ไหนๆเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ไหนๆเจอกันทีแล้วเนาะจะไม่ให้
เจอกันที <chuckles>
แหล่เนาะจะไม่ให้แหล่ก็มันก็กระไรอยู่
อา กระไรอยู่เป็นวัดนักเทศน์เป็นวัด
ก็ เป็นวัดนักเทศใช่ใช่
เป็นวัดพระนักแหล่นักเทศน์ก็ต้องสักนิดหนึ่ง
ครับ ครับก็ถือว่าตอนนี้ก็ อาร์ตเนาะอาร์ตก็คือว่าตอนนี้ก็กำลัง
ครับ
ตามรอยของคุณพ่อก็คือ
พระทศพล
โยมพ่อทศพลหิมพานต์เนาะ
ครับ
ก็กำลัง เรียนรู้ทำขวัญแต่ตอนนี้ก็คือว่าพัฒนาไปได้เยอะแล้วหลวงพี่ก็เป็น FC อีกรูปหนึ่งเนาะอีกรูปหนึ่งติดตามมาตลอดให้กำลังใจตลอด
โอ้ อ๋อ ครับ
วันนี้ก็จะว่าเป็นกลอนแหล่
อืม
เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ เรื่องทำขวัญ
ครับ
นะก็เอาเป็น แหล่ปฏิสนธิก็เดี๋ยวหลวงพี่จะเกริ่นเป็นธรรมวัตรก่อน
ครับ
สีสีสวัสดีสีสังวรในหมู่อมรพิมานมน มาประชุมชนในสถานโรงพิธี วันนี้ก็เป็นวันดีได้เลิกลวงมโหรา นาฬิกาก็บอกบ่าย 2 โมงปลายขยายเหตุ ตั้งแต่องค์สมเด็จพระศาสดาจารย์เจ้าได้เสด็จดับขันธ์ สู่พระนิพพานไปนานแล้ว ก็ได้ฝากศาสนาเอาไว้ 5,000 ปี องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็พร้อมเสด็จ ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ พ่อนาคเอ๋ย ก่อนที่เจ้าจะเข้าสู่ครรภ์มารดา ตามสิงคารวิธี พ่อนาคก็ท่องเที่ยวในนภาอากาศ สีเหลืองแดงประหลาดดังสีมณี นิน
แสงแดดอ่อนๆเมื่อตอนลมตกเงยฝูงวิหกนะโพกโพพินนกออกนะจากป่านะเที่ยวหากิน โบกโบยบิน นะกลับถิ่นตนนะ
จอกแจกจอแจเสียงแกนกกามันส่งอาภาษา เซ็งแซ่สาบสนแม่บ้านไม่สบายร่างกายพี่กลละตกเย็นนังเงินงนง่วงเหงาห้าวนอน่
แม ไปอาบน้ำให้กายสะอาดในเฝ้าถูเฝ้าขัดผิว ละเอียดอ่อนนะเอาแป้งผัดหน้าและทำท่า จะนอนส่องนะกระจกก่อนสวยสุดนะวิจา
ดูสวยกว่าเก่าดูสาวกว่าก่อนใบหน้ายังอ่อนยิ้มก็ยังหวานสวยกว่าเมื่อเช้าสาวกว่าเมื่อวานวีผมใส่น้ำมันยิ่งชวนให้มอง
รณ์ แล้วจัดมุงมอนแล้วก็นอนสวดมนต์ให้เทวดาช่วยดลให้กุศลสอดส่อง ให้ได้ดังคิด สมดังจิตใจปองขอให้เงินทองนะไหลมา เป็นทาง
ขอให้ เงินทองไหลมาเทมาเดินเข้าห้องนอนละกราบมอนภาวนา10 นิ้ววันทา ไหว้วอนอินนาพรหมแล้วเปิดหน้าต่างปล่อยร่างรับลมแล้วก็บรรทมตามวิถีทาง
จะกล่าวกำเนิดเมื่อนาคจะเกิดเป็นคนได้ปังติสน เมื่อก่อนฟ้าสางนั้นลาเป็นแสงริบรีนั้นลอยอยู่ ลางลางลอยเคว้งคว้างหาทางสู่ครานนา
อยู่บนลนภาละลอยเคว้งคว้างหาทางสู่ครันเที่ยวเมียงเที่ยวมองละหาช่องจะเกิดจะเอากำเนิดที่ไหนกันนั่นนะที่ไหนกันแน่พ่อแม่อยู่ไหนเที่ยววกเวียนว่ายอยู่บน สวรรค์เป็นแสงริบหรี่แสงสีสุขสันต์ลอยเด่นนาดนดันลายดนาย้อยเป็นยวงแม่เห็นใจหายอยากจะได้สักดวงมณีสีม่วงแสนห่วงใจหายเป็นหุ่นดาวหางเอ้ย เอ้ย เป็นหุ่นดาวหางพาร่างลองหนก่อตัวเบื้องบนเป็นผีพุ่งตายพุ่งข้ามหลังคามารดาท่านใด มารดาหลับไหลฝันละไปทั่วแด
ฝัน
น
ว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐงามหรูล้ำเลิศราคานับแสนหาไหนไม่มีในคิงกึกในคิงกึกในคิงคิงกึกคิงในคิง หาไหนไม่มีทั่วทั้งเมืองแมนทั่วดาวทั่วแดนละหาแม่นไม่มี
ฝันว่าได้ใส่เอ้ย ฝันว่าได้ใส่ เอาไว้ที่นิ้วก้อย แหวนเพชรเม็ดน้อยไม่ลอยนายนี้แหวนงามหัวงู ยิ่งดูบะยิ่งดีฝันว่าเรานี้คงจะมีบุญ
รู้สึกตัวเดินนะลุกขึ้นไขว่คว้า ไม่เห็นควานหาไขว่คว้าเขี่ยคุยไม่เห็นแหวนเพชรวงงามแม่ต้องทำหน้ามุยข้าวของกระจุย
แม่ยังหาไม่เจอ คลึงคลึงคลึง แล้ว
<laughs> โอ้ สาธุสาธุ
ยังว่าเสือก็ยังเป็นเสืออยู่ในค่ำนะ
เออ <laughs>
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรของ
โอ้
ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปตามรอยเสียงเสน่ห์เนาะวันนี้ถือว่า
ครับ
เป็นเรื่องงามยามดีเป็นโอกาสอันดีเลยนะ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของญาติโยมที่ ลูกชายของทศพลหิมพานต์ซึ่ง มีชื่อ ในวงการว่า
วรพลหิมพานต์ครับ
วรพลหิมพานต์เนาะ
โอ้ถือว่าเป็นโชคดีของผมดีกว่าเนาะเป็นกำไรของคนดู
อ๋อ เป็นกำไรของคนดูเนาะ
เป็นโชคดีของเราเป็นโชคดีของผมนะครับที่ได้กลับมาเยือนบ้าน
จ้า ครับน่าเย็นบ้าน
ถือว่าเป็นบ้านเลยแล้วกันเป็นบ้านที่สร้างเด็กคนหนึ่งขึ้นมา
ก็ถือว่า ครับ
ให้ได้เติบโตให้ได้เป็นนักแหล่ให้ได้เป็นนักเทศน์ตอนที่อยู่ในบวรศาสนา
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ได้เป็นนักเทศน์อยู่กับท่านอาจารย์บุญเลิศอาจารย์บุญเลิศเสียงเสน่ห์นี่ต้นตำรับของเสียงเสน่ห์ของจริง
ครับผม ติใช่ใช่ใช่
นะครับ
ครับผม
แล้วก็หลวงตาแจ่มบางระจันอีกหนึ่งท่าน
อ๋อ ท่านนี้ลืมไม่ได้เลยท่านนี้ก็เป็น
ลืมไม่ได้
พระอาจารย์นะพระอาจารย์คอยชี้คอยแนะคอยสั่งคอยสอนอีกรูปหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ถึงว่า หลวงพ่อแจ่มบางอาจารย์ถือว่าเป็น คู่หูผู้ทรนะคู่กับ
กับหลวงพ่อ
หลวงพ่อเนาะ
นะครับ กับอาจารย์เราเลย
ครับ
ก็เขาจะเทศคู่กันอยู่ตลอด
ครับผม
ก็เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะอย่างที่บอกคู่หูคู่ทรไปไหนก็ต้องมีกัน
ครับผมใช่ใช่ใช่
<laughs> นะครับแล้วโหวันนี้ก็ได้เป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มาเยือนช่องตามรอยเสียงเสน่ห์
ครับ ช่องตามรอยเสียงเสน่ห์วัดหมกแถว
โอ้โหนะครับ
นะ
ตอนนี้ก็มีพระนักเทศน์ หลายท่านเลยนะครับหลายองค์เลยที่กำลังฝึกหัดอยู่กับท่านอาจารย์
ครับ ครับ
แล้วก็มีออกงานกันเนาะก็มีออกงานกันบ้าง
ครับก็เลยเริ่มมีทยอยออกมา
ก็
ออกงานกันแล้ว
ฝากกันไว้ด้วย
ครับ
นะครับฝากกันไว้ด้วย
ก็ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์เนาะ
วัดหมกแถว เพราะว่าวัดของเรานี้
ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่สมัยผมเนี่ยหรือก่อนผมไม่เคยมี เขาเรียกอะไรนะไม่มีทางสื่อโซเชียลเลย
ครับครับผม
วัดหมกแถวเราจะน้อยมากถ้าลองไป search ดูตาม
ครับ
YouTube เนี่ยจะน้อยมากเลยการที่แบบนักเทศน์วัดหมกแถว
อ่า
น้อยมาก
ครับผม
แล้วก็มันเป็นของภาคกลางเลยด้วยส่วนมากก็จะเป็นพระโซนสุโขทัยโซนพิจิตรที่เขาจะแบบมีชื่อ
ครับผม อ่าใช่ใช่ ครับผม
นะครับแล้วก็มีใน YouTube มีในโซเชียลต่างๆทางนี้เราก็อยากฝาก
ครับ ครับ
วัดบ้านเราเอาไว้นะครับก็ยังมีนักเทศน์อีกหลายท่านที่ยังอยู่ ภาคกลางของเราแล้วก็สามารถติดต่อเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเทศมหาชาติเอ่ยนะครับทำขวัญทำขวัญข้าวทำขวัญนาค
ครับ ใช่ไหม ทำขวัญข้าวทำข้าวทำขวัญนาค
ขวัญจุได้ทั้งหมด
ได้หมดได้หมดเนาะ
ได้ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเทศแหล่เทศแจงเทศพระมาลัยอะไรรับหมดเนาะ
นั่นเชียวแล้วก็ใครที่เคยได้ยินชื่อของอาจารย์เหลื่อมอาจารย์เหลื่อมเนี่ยนะครับเขาก็เป
ครับ อ๋อ ครับโอ้อันนี้คือแบบเป็นสุดยอดแล้วละสุดยอด
็นสุดยอดเป็นบรมครูก็ซึ่งอาจารย์เหลื่อมนี้ก็เป็นอาจารย์ของอาจารย์เราอีกทีนึง
ครับ ของ ครับผม
<laughs> ของหลวงพ่อบุญเลิศอีกทีนึงซึ่ง
ครับ
พ่อบุญเลิศเราเนี่ยก็คือเขาเรียกเสียงมาทางเดียวกันเลย
โอ้โหเสียงไม่คือ
ถ้าใคร
เหมือนแกะกันมาเลย
เหมือนถอดกันมาเลยดีกว่าลูกคงลูกคอ
นะเหมือนถอดกันมาเลย ครับ
นาทรงนาสิกนี่นะโอ้โหต้องยกให้อาจารย์เลย
ครับผม ใช่
เหมือนที่สุด
ครับผม
ของสำหรับอาจารย์เหลื่อมนะครับ
ครับ
ก็ต้องลองจากท่านมาถ้าเสียงเหมือนนะก็ต้องอาจารย์บุญเลิศแล้วแหละ
ครับผม
<laughs> นะครับก็ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับวัด
ครับ
หมกแถวอยู่จังหวัดอุทัยธานีหนองขาย่างเนาะ
นะ ครับผมครับผม
นะครับก็มาเยี่ยมเยียนกันได้ก็เป็นวัดเล็กๆวัดหนึ่งเนาะเป็นวัดเล็กๆวัดบ้านๆวัดป่าๆใครอยากมาทำบุญนี่เราก็มีโบสถ์
เรียกว่าเล็กๆเนาะวันเล็กๆโอ้โหเสร็จตอนนี้
ตอนนี้เสร็จหรือยังเสร็จ
99.99 แล้วตอนนี้เหลือเวลาอย่างเดียว
รอเวลา
ก็คาดการณ์ว่า ต้น ปลายปีหน้าปลายปีหน้าปลายปี67ขึ้นต้นปี68นะ
ครับ ก็จะได้ฝังลูกนิมิตกันแล้ว
จะได้
ก็เรียนเชิญทุกท่านเนาะฝากบอกบุญกันด้วยนะครับว่าวัดน้อยๆแบบนี้
ครับผม ครับผม ครับ
เราไม่ได้เขาเรียกว่าเราไม่ได้บังคับโยมเราไม่ได้อะไรเลยแต่ว่า
ใช่ ครับผม
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ไหนๆก็เข้ามาดูแล้วก็ฝากไว้ด้วยว่าวัดเล็กๆของเราก็มีการทำบุญเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีฝังลูกนิมิต
อ่า อ่า ครับ
ถ้าญาติโยมไหนอยู่ใกล้เคียงหรือสะดวกก็มาได้เพราะจะมีศิลปินมีงาน
อืม ใช่ แน่นอนแน่
อึกกระทึกแน่นอน
ใหญ่ใหญ่แน่นอนนะ
นะครับ งานใหญ่แน่นอน วันนี้
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นก็คือขอพูดจากใจเนาะวันนี้เห็น
ครับ
น้องชายดีกว่าเป็นน้องชายเป็นน้องชายที่ว่ายอมรับคำสั่งคำสอนแล้วก็เอาไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วก็จน
เป็นน้อง
เห็นชีวิตเริ่มดีขึ้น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  หลวงพี่ก็ดีใจจากใจจริงเลยเนาะดีใจจากใจจริงเพราะว่า
ครับ
ทำให้คนคนหนึ่งซึ่ง เคยเกิดเก่งไม่เล็กเกเรบ้างนิดๆหน่อยๆบ้าง ก็ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น
ใช
เพราะว่าพรสวรรค์ต้นทุนเขามาล้นอยู่แล้วล่ะนะมาล้นอยู่แล้วใช่ไหมเอาแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ
่ ครับ
อาร์ตเนาะ โยมน้องอาร์ตดีกว่าโยมน้องอาร์ตที่เราจะนึกเชื่อกันที่มาที่
อ่า
ยังไม่เคยลืมวัดหมกแถวเราเนาะ
ไม่เคยลืมไม่เคยลืมไม่ได้
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
เพราะว่า ครับ
อาร์ตอีกครั้งก็ขอให้ ไม่ว่าจะคิดอ่านสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องอาชีพในเรื่องการงานในเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จ นะพลันสำเร็จพลันสำเร็จแล้วก็สำเร็จ
สาธุ สาธุสาธุ
สาธุ เอาละก็ถึง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของอาตมาเนาะตามรอยเสียงเสน่ห์วัดหมวกแถววันนี้ก็ ท้ายนี้ก็ขอให้คุณโยมทุกคนทุกท่าน นะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินคิดทองก็ขอให้มากองตรงหน้าสุขภาพแข็งแรง แข็งแรงแล้วก็แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเจ้าค่ะสาธุเจริญพรเจ้าค่ะ